KruHong คะทำไมเวลาวัยรุ่นมีปัญหาถึงไม่กล้าปรึกษาพ่อแม่ตรงๆคะ
อันแรกเลยค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเรื่องบางเรื่องที่เรารู้เนี่ยเพื่อนที่โรงเรียนเนี่ยรู้ล่วงหน้ารู้ก่อนเราซะอีกแล้วรู้ลึกกว่าเราด้วยเพราะอะไรทั้งที่เราอ่ะเป็นแม่เราก็อยากจะแบบอยู่ข้างๆลูกเราอยากจะรู้ก่อนลูกอยากเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกเราใช่ไหมคะเพราะว่าหลาย ๆ ครั้งอ่ะเราก็จะติดความเป็นแม่เนอะแม่บางคนนะสมมติว่าลูกมาปรึกษาปัญหาเนี่ยแม่บางคนก็จะใส่แบบความหมายไปเลยว่า แม่บอกแล้วใช่ไหมเนี่ยแม่เคยบอกแล้วไงว่าให้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เห็นไหมไม่เชื่อแม่ อันเนี้ยมันเป็นการตอกย้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ลูกคุณมาปรึกษาอะไรคุณเนี่ยคุณจะต้องทำตัวคุณเนี่ยเหมือนเพื่อนของลูกคุณที่โรงเรียนก็คือว่าฟังอ่ะฟังเขาอยู่กับเขาจริงๆอ่ะแล้วก็ไม่ต้องไปสอนเขานะเท่านั้นเองทำตัวเป็น safe zone เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย แล้วก็เป็นที่พื้นที่ที่รู้สึกว่าลูกสบายใจ เวลาที่ทุกครั้งที่เขาต้องการมาปรึกษาคุณนะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ยลูกอาจจะไม่ต้องการ solution บางครั้งลูกไม่ต้องการคำสอนนะ ในสภาวะที่เขากำลังทุกข์อยู่เขาอาจจะแค่อยากได้ยินใครสักคนฟังเขา ใครสักคนที่คอยอยู่ข้างๆเขา ใครสักคนที่เข้าใจเขาเหมือนกับเพื่อนเขาที่โรงเรียนค่ะ คุณลองไปปรับดูแบบที่ครูบอกนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครมี feedback มีผลลัพธ์ยังไงบ้าง ก็ยังไงก็อย่าลืมตามมาคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังแชร์ให้ฟังกันนะคะ